โอ้นี่มาแต่เช้าเลยครับ
ครับมาตั้งแต่เช้าเลยครับ
อยู่ที่นี่เหรออยู่ทำงานที่ไทยเหรอ
อยู่เมืองไทยครับ
อะไรนะ
ทำงานอยู่เมืองไทยครับ
อ๋อ เป็นไงมั่นใจไหมครับวันนี้เวียดนาม
มั่นใจครับผม อาจจะเมืองไทยอาจจะทีมไทยเยอะกว่าแต่ว่าเราต้องสู้
มากันเยอะไหมถ้าว่าจะเยอะเหรอวันนี้ ประมาณกี่คน
เป็นหลายร้อยเป็นพัน
เอาอะไรเป็นพันเหรอ โซนอยู่โซนเดียวกันเลยป่ะ
โซนเดียวกัน
แล้ว เป็นไงครับ ดีใจไหมฮะได้ตั๋ว
ก็ดีใจครับผมที่ได้มาตรวจเพราะว่าคนเยอะครับก็เลยมา บางแสนมาที่นี่ก่อนเลยครับก่อนแข่งหลายชั่วโมงอยู่ครับ
เหลืออีกแค่ไม่เท่าไหร่เองใช่ไหมบัตร
ใช่ครับ
2-3 พันใบเอง
ใช่ครับวันนี้ก็น่าจะค่อนข้างเป็นผู้คนก็น่าจะชนะใสๆอย่างน้อยก็
โอเค
3-0 ครับ
เจอไหมครับ เจอนักบอลไหมฮะ เจอใครฮะ
เจต้น
อ๋อเมื่อกี้เขาลงมาทานข้าวอ่ะ
เอานี่ออกไปดิ
Meet and greet อ่ะ
ของที่ไหนคะ
วันนี้มีด้วยเหรอ
วันนี้ไม่มีแต่วันมันเคยมีไง
ใช่ใช่
2 แมตช์แล้ว
ใช่ค่ะใช่
อ๋อไม่ได้เหรอไม่ได้บัตร หรือไม่ได้ไปดู
ไปดูค่ะแต่ว่าไม่
เขามีจับตั๋ว
ใช่ใช่
ไม่ได้ โอ้วันนั้นใกล้ชิดเลย แล้วอย่าไปสนามนะฮะเนี่ย
ไปค่ะไป
มีตั๋วแล้วนะฮะ
มีแล้วค่ะ
ตั๋วหน้าหนาวยังมีขาย400เหลือโซน W อย่างเดียว
พี่ข้างบนนะบนดอยเลย
อะไรนะ
W3 อะมันสูง
แล้วเจอกันครับ